โอเคเดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนเจาะโปโลนะคะ แบบผ้าชิ้นเดียว จริงๆการเจาะโปโลเนี่ยมีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นผ้าชิ้นเดียว ผ้า2ชิ้น เจาะแบบซ่อน เจาะแบบมีการแลบออกมานะคะ แล้วแต่เรา แต่รอบนี้ที่ครูจะสอนคือสอนง่ายสุดก่อน ก็คือการเจาะโปโลแบบใช้ผ้าชิ้นเดียว มันจะง่ายที่สุดแล้วก็สำหรับคนมือใหม่นะคะ คราวนี้เวลาเราเจาะในส่วนใหญ่ก็จะเจาะที่ชิ้นหน้าบางคนก็เจาะที่แขนนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเจาะแบบไหน แต่อันนี้โดยส่วนใหญ่ก็คือการเจาะโปโลที่ชิ้นหน้าหรือที่คอเนี่ย เพื่อเพิ่มให้ขนาดของคอเนี่ยมันกว้างขึ้นสวมหัวขึ้นจ้ะ คราวนี้เวลาเราจะวัดนะคะ ชิ้นหน้าเนี่ยมันต้องเป็นสันทบ ตรงส่วนไหนก็ตามที่เราจะเจาะโปโลเนี่ยให้มันเป็นสันทบก่อน อย่างตัวนี้นะคะ นี่คือเสื้อชิ้นหน้าครูสมมุติเอา นี่คือจำลองแบบมา เราก็วัดลงมาโดยปกติเนี่ย ความลึกของโปโลเนี่ยขึ้นอยู่กับดีไซน์ของเรา หรือขึ้นอยู่กับคอ ตรงนี้คือคอเสื้อ ถ้ามันสวมไม่ได้ มันสวมหัวลงมาไม่ได้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเจาะประมาณไหน น้อยสุดก็คือ3นิ้วนะคะ มากสุดก็คือได้ตามต้องการ แต่ว่ามาตรฐานก็คือไม่เกิน7นิ้วนะคะ มาตรฐานก็คือของแบบระยะสั้นนะ หมายถึงว่าความยาวของโปโลที่เป็นมาตรฐานก็ประมาณ7นิ้ว อันนี้คุณครูจะเจาะประมาณ5นิ้ว เพราะว่าเอาให้มันรับกับสัดส่วนของเสื้อนะ ก็ลากจากกึ่งกลาง อันนี้คือเส้นคอเสื้อ เราก็วัดจากกึ่งกลางมา ขีดมาเลย ขีดมา พอเราขีดปุ๊บนะคะ เราก็ขีดตัวปิด คือเราจะเจาะแค่เนี้ย เจาะแค่เนี้ย เราก็ขีดตัวเส้นปิด เวลาเราขีดเราก็ขีดที่ด้านผิดของตัวเสื้อนะ อย่าไปขีดด้านถูก เพราะว่าบางทีเราใช้สี ที่มันเป็นสีละลายน้ำ เดี๋ยวสีมันจะเปื้อนกับเสื้อเรา หรือเราใช้ชอล์กสีเนี่ยบางทีมันเปื้อนมันซักไม่ออกมันปัดไม่ออกก็อาจจะเปื้อนผ้าได้นะคะ
แสดงว่าด้านที่เป็นลายหรือด้านถูกคือด้านตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้คือด้านถูก ที่เราขีดเนี่ยคือด้านผิดนะคะ ที่เราขีดเนี่ยคือด้านผิด คราวนี้การเจาะโปโลเนี่ยขึ้นอยู่กับเรา ถ้าเราเจาะที่ขอบแขนเนี่ย เราก็จะเอาความกว้างของโปโลประมาณ2เซนหรือเซนเดียว แต่ถ้าเราเจาะกับคอแบบนี้โดยส่วนใหญ่ความกว้างของสาบโปโลจะอยู่ที่3เซน นี่คือมาตรฐาน แต่บางคนบอกว่าครูขาหนูใช้น้อยกว่านี้ได้ไหมอ่ะ หนูไม่ชอบอ่ะ3เซนมันใหญ่ไป2เซนก็ได้ จะใช้กี่เซนก็ได้ แต่เราต้องแบ่งออกจากกึ่งกลางให้มันเท่ากัน ถ้าเราใช้3เซนเราก็วัดออกข้างละ 1.5 ถ้าเราใช้2เซนเราก็วัดออกข้างละ1เซนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรา แต่นี่ครูใช้ตามมาตรฐานเนาะ เพราะว่ามาตรฐานนะคือ3เซน ทำไมถึง3เซน เพราะว่าเขามีการเจาะกระดุมไง แต่ถ้าเกิดเราเกยธรรมดาแบบไม่ติดกระดุมเนี่ยเราอาจจะ2เซนได้ แต่ถ้าเราเกยแล้วต้องเจาะรังดุมเนี่ยคุณครูแนะนำว่าเป็น3เซนดีกว่านะคะ เราก็วัดออกข้างละ 1.5 นะ ออกจากเส้นกึ่งกลางที่เราขีดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลากเส้นมันมา ลากเส้นมา แบบนี้ เดี๋ยวตัวต่อไปเราจะสอนแบบที่มันมีเป็น แหลม เป็นใช้2ชิ้น เป็นใช้ชิ้นเดียว เป็นใช้แบบชิ้นเดียวแบบแลบ เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้หมดเลย แต่ว่าวันนี้เราแบบง่ายก่อนให้รู้จักการเจาะโปโลก่อน และเดี๋ยวจะสอนเจาะแบบขอบข้อมือ เจาะแบบสาบเสื้อเชิ้ตแขนเสื้อเชิ้ตแล้วก็มีสาบขอบแขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆอ่ะคราวนี้พอเราขีดได้แล้วปุ๊บเนี่ย ตรงช่วงปลายตรงนี้นะคะ ตรงช่วงปลายเนี้ย เราต้องรีดผ้ากาว ติดไว้ นะคะหรือเราจะรีดตอนเราเย็บเสร็จก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะ จะตอนก่อนเย็บหรือจะตอนเย็บเสร็จก็ได้
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะเอาไว้ปิดเพื่อเราจะขีบเฉยๆ เพื่อเราจะบากให้มันเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เพราะว่าพอตอนเราเย็บเสร็จเนี่ยเราจะต้องบากตรงนี้ให้เป็นสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องแปะกาวเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันลุ่ย นะคะ คราวนี้เรามาดูก่อนว่าเราจะทำโปโล เราจะต้องตัดโปโลกี่เซนนะคะเพราะหลายคนถามมามากเลยว่า เวลาเราจะตัดผ้าทำสาบที่เป็นโปโลอ่ะ เราจะต้องตัดกี่เซนอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบาย เรามาดูตรงนี้ก่อน อย่างตัวเนี้ยความยาวมันเนี่ย5 นิ้ว เห็นไหมคะความยาวเนี่ย5 นิ้ว คราวนี้เวลาเราจะตัดตัวที่จะเย็บเป็นโปโลเนี่ย เป็นตัวสาบโปโลเนี่ย เวลาเราเผื่อเราต้องเผื่อขึ้น บนคอเนี่ยประมาณนิ้วหนึ่งก่อน หรือนิ้วครึ่ง แล้วก็ด้านล่างลงมาอีกประมาณนิ้วครึ่ง ก็เป็น8 นิ้วนะคะ หมายความว่าความยาวของสาบโปโลที่เราจะตัดก็คือ8 นิ้วอ่ะคราวนี้ถ้าเราจะตัดโปโลเป็นสาบโปโลเป็นชิ้นเดียวเนี่ย เราจะต้องมีวิธีการคำนวณแบบนี้นะคะ ก็คือ เราจะมีสาบที่เป็นตัวกระดุม กับสาบที่เป็นตัวด้านบนนะคะสองสาบเนี้ย เวลาเราวางผ้าให้มันเท่ากัน แต่เวลาเราเย็บเราเย็บไม่เท่ากัน คราวนี้เวลาเราจะวาง เราลองคิดดูว่า ตัวที่ปิดนะคะ ตัวที่เป็นสาบทบ ผ้าที่เป็นสาบทบนะคะ1ไป3เซนแล้ว3เซน 3เซนอันบน3เซนตัวพับเป็น6เซนแล้วนะ3เซนตัวบน3เซนตัวพับเป็น6เซนแล้วนะ เย็บนะคะ เย็บอีกข้างใน1เซนข้างนอก1เซนเป็นเท่าไหร่ละ8 3 6เผื่อเย็บอีกเซนหนึ่งข้างนอกอีกเซนหนึ่งนะคะ ก็เป็น2เซน6บวก2ก็เป็น8อ่ะ ด้านหนึ่งอ่ะ8ละ อีกด้านหนึ่งก็อีก8ก็คือจริงๆเราต้องใช้16เซนกว้าง16ยาว8นิ้ว แต่คราวนี้ถ้าใครกลัวว่าเราจะเย็บไม่สวยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวเกินจาก16เราก็เป็น18เซนก็ได้เผื่อไปอีก2เซนนะคะก็คือตัดผ้าตัวนี้18ความยาว8นิ้วนะคะความยาวก็ได้มาจากตรงนี้ ตรงที่เราวัดตรงนี้นะคะว่าเราวัดเผื่อจากคอขึ้นไปนิ้วครึ่งวัดจากลงข้างล่างตรงนี้นะคะมาอีกนิ้วครึ่งก็เป็น8นิ้ว ส่วนตัวสันไอตัวทบของสาบเนี่ยก็คือ3เซนคือตัวปิด อีก3เซนคือตัวใน อีก2เซนก็คือตัวเย็บนะคะรวมกันเป็น8มันมี2ฝั่งก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาหรือฝั่งบนกับฝั่งล่าง8คูณ2ก็คือ16แต่16เนี่ยมันก็อาจจะกระเบียดกระเสียนเกินไปสำหรับคนที่เย็บไม่เก่ง16เราก็บวกไปสัก2เซนก็เป็น18กว้าง18นะคะยาว8นิ้ววัด กว้าง18ยาว8นิ้ว วัดมานะคะ
อันนี้ถ้าคนที่จะทำตามครูก็วัดตามนี้ได้เลยถูกไหม
วัดตามนี้ได้เลยวัดตามนี้ได้เลยคือตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงครูบอกเลยตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงคือ18แต่ความยาวขึ้นอยู่กับเรานะความยาวเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามที่เราขีดให้คอมันลึก
ตอนแรกอะเนาะ
แต่ความกว้างเนี่ยไม่เปลี่ยน18ถึง20เซนเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ18ถึง20เซน ไม่เปลี่ยนความยาวเปลี่ยนนะคะคราวนี้พอเราได้มาแล้วเนี่ย ถ้ามีผ้ากาวนะคะไม่ต้องเอาผ้ากาวหนาเอาผ้ากาวเนื้อบางๆทั่วไปเนี่ยกาวเจอร์ซี่ทั่วไปนี่แหละรีดนะคะรีดแปะมันไป เราก็รีดแปะไป
คือแปะทั้งหมดเลยใช่ไหม
แปะทั้งหมดเลยนะคะแปะทั้งหมดเลย แต่ต้องเป็นกาวเนื้อบางนะ กาวเนื้อหนาใช้ไม่ได้ต้องเป็นกาวเนื้อบาง เดี๋ยวเราไปรีดก่อน พอเรารีดเสร็จนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะพอเรารีดเสร็จเนาะ พอเรารีดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือตามยาวของเราตามยาวของเราคราวนี้เราต้องเอาด้านถูกหงายขึ้นมาละ เอาด้านถูกนะตัวเสื้อเป็นด้านถูกขึ้นมา ตัวผ้านี้ก็เหมือนกันพับกึ่งกลางพับกึ่งกลาง นะคะเอาด้านถูกกับด้านถูกประกบกัน พับกึ่งกลางให้ตรงหัวตรงนี้นะคะด้านบนที่เราเผื่อไว้อะนิ้วครึ่งก็เอาขึ้นมานิ้วครึ่งแบบนี้ คืออันนี้เราเผื่อไว้นิ้วครึ่งเราก็เอาขึ้นมานิ้วครึ่งเนี่ยเผื่อจากเส้นคอจริงตรงนี้กึ่งกลางก็ให้ตรงกับเส้นกึ่งกลางเรานะคะกึ่งกลางตรงกึ่งกลางวางไว้ คราวนี้เราก็ใช้เข็มหมุดนะคะเข็มหมุดกัดไว้4มุม กัดเอาไว้อย่างนี้แต่เวลาเย็บนะคะเราพลิกด้านผิดมา คราวนี้เทคนิคในการเย็บอยู่ตรงนี้ค่ะเวลาเราเย็บตรงนี้นะเราย้ำ แล้วก็เย็บลงมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นฝีเข็มทีๆ ตรงนี้แล้วให้หยุดพอดีเส้นนี้ นะ หยุดพอดีเส้นนี้เลยนะ ย้ำมาเย็บมาถึงนี่แล้วก็หยุด ย้ำมานะคะเย็บมาถึงตรงนี้แล้วหยุด ไม่ต้องไปต่อนะ หยุดให้พอดีถ้ามันไม่พอดี มันจะเกิดปัญหา2จุดไม่เท่ากันอ่ะเวลาเรา เย็บตัดตรงด้านล่างอ่ะมันจะไม่เป็นเส้นตรงมันจะปากมันจะเพเยอออกมาอ่ะมาดูวิธีการเย็บ ใช้ฝีเข็มเบอร์2 2หรือ 2.5 ก็ได้ตรงนี้อ่ะเย็บมาอันนี้ครูจะใช้สีขาวเย็บ ตรงนี้เราจะต้องย้ำนิดนึง คราวนี้พอมาใกล้ๆปลายตรงนี้นะเราจะปรับเป็นฝีเข็มถี่ ก็คือประมาณเบอร์1 ครึ่ง เนี่ยเย็บมาคราวนี้บางคนก็จะย้ำเลยก็ได้แต่ว่าคุณครูไม่ค่อยแนะนำหรอกเพราะการย้ำเลยมันจะเป็นกระจุก เราก็เอาเข็มเนี่ยปักลงไปแล้วเราก็ย้อนดีกว่า ทำแบบนี้มันจะสวยกว่า เนี่ย อันนี้คือการย้อนไม่ใช่ย้ำย้อนอันนี้ มันจะไม่เป็นปมมันจะสวยกว่ากันนะคะย้อนก็คือจะย้อน2 ครั้งเนี่ยเห็นป่ะตรงนี้มันจะไม่เป็นปมมันจะสวยเนี่ย เราจะ2 ทีก็ได้แต่คุณครูใช้3 ทีเพื่อความแน่นหนาเนี่ย เห็นป่ะเขาเรียกว่าย้อนไม่ได้ย้ำมันไม่เป็นปม ข้างหน้าก็ไม่เป็นปม
คือมันจะไม่กระตุกผ้าใช่ไหม
ข้างหลังก็ไม่เป็นปมเนี่ยมันจะไม่กระตุกมันจะเรียบ เวลาเราตัดมันไม่หนา นะต่อไป อีกฝั่งหนึ่ง อย่าลืมปรับฝีเข็มไปที่เดิม เป็นฝีเข็มปกติก่อนคือ 2.5 พอใกล้ๆจะถึงตรงที่เราจะใช้เนี่ยเราค่อยปรับเข็มเป็นเบอร์2นิดๆแล้วเราก็เย็บ อย่าลืมที่ครูบอกว่ามันต้องตรงกันนะ2 เส้นนะ เนี่ย2 เส้นนี้ต้องตรงกัน นะ ย้อนขึ้นมา เนี่ย2 เส้นนี้ต้องตรงเห็นป่ะ2 เส้นนี้ไม่ตรงคือผิดเลยนะ2 เส้นนี้ต้องตรงกัน ย้อนมา การย้อนเนี่ย จะใช้ทุกอย่างที่อยู่ในตัวผ้าที่เราจะเจออย่างอันเนี้ยไม่ใช่อยู่ในตัวผ้านี่คืออยู่ด้านบนเนี่ยย้ำได้แต่อะไรก็ตามที่มาอยู่ในตัวผ้าเช่นปลายเกล็ด แต่เราไม่ค่อยย้ำนะปลายเกล็ด เวลาที่เราเย็บพวกตีจีบตีอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะให้มันเป็นฝีเข็มทีๆแบบนี้ ขั้นตอนต่อไป พอเสร็จแล้วเราเอาเข็มหมุดออกก่อนเดี๋ยวครูให้ดูก่อน อันนี้คือด้านผิด อันนี้คือด้านถูก ด้านถูกก็จะเป็นเงี้ย นะถูกกับถูกชนกัน อันนี้ด้านผิด คราวนี้อย่างที่คุณครูบอกจะไปเย็บปิดตรงนี้ก็ได้เพื่อไม่ให้มันลุ่ย เราก็ตัดผ้ากาวออกมา นิดเดียวไม่ต้องเยอะ พอว่ามันจะปิดตรงนี้ได้ นะนิดเดียว แล้วเราก็ไปรีดแปะไว้ รีดแปะ รีด เนี่ยเราจะเห็นละ คราวนี้มันจะมีรอยอยู่เห็นป่ะนี่รอยเข็มเราที่เราเย็บมา เราก็ลากมาเป็นสามเหลี่ยมเพราะว่าอย่างที่ครูบอกไงเดี๋ยวเราต้องตัดมัน เนี่ย ตัดกึ่งกลางเลยตัดออกมา ปึ้ง เสร็จเราก็ตัดตรงนี้ให้พอดีนะเวลาขีบอ่ะนี่พอดีอย่างนี้อันนี้ก็พอดี นี่ มันจะออกมาเป็นอย่างนี้หน้าตา อ่ะคราวนี้พลิกด้านถูกแล้ว ด้านถูกขึ้นมาแล้วนะ จำไว้ก่อนว่า ผู้หญิงขวาทับซ้ายผู้ชายซ้ายทับขวาเวลาเราใส่เสื้อนี่ผู้หญิงนะขวาทับซ้าย ถ้าผู้ชายซ้ายทับขวา เพราะฉะนั้นอีสาโปโลเนี่ยถ้าเราเจาะให้เป็นเสื้อผู้หญิงอ่ะอีด้านขวาเนี่ยมันจะอยู่ทับบน อ่ะอีนี่ขวานะคุณครูเขียนไว้ให้ขวาอ่ะขวา ขวาอ่ะอีนี่ซ้าย ซ้ายอ่ะขวากับซ้ายผู้หญิงถ้าเราทำให้ผู้หญิงใส่นะก็เป็นขวาทับซ้าย ขวาทับซ้ายถ้าทำให้ผู้ชายใส่ก็เป็นซ้ายทับขวาอ่ะคราวนี้วิธีการทำถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงทำให้ผู้หญิงใส่เอาขวาทับซ้ายให้ทำด้านซ้ายก่อนด้านที่ไม่ทับทำด้านที่ไม่ทับก่อนก็คือเราพับไป พับรีดตรงนี้อ่ะพับรีดตรงนี้เสร็จปุ๊บคุณครูบอกแล้วผ้าเนี่ยมันมีความหนาของมันแล้วยิ่งเรารีดอัดกาวเนี่ยมันจะมีความหนาเวลาเราพับเนี่ยเราจะต้องให้ตัวในเนี้ยคือตัวที่มันจะโดนไอ้ตัวเนี้ยทับเนี่ย นะคะเพราะว่าความกว้างของโปโลเนี่ยเราแค่3เซนไงเราแค่3เซนนะเรานึกนะเรานึกตามครูไปเรื่อยๆตรงนี้มันแค่3เซนแต่ถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยเราดันไป3เซนแล้วอีนี่อีก3เซนความหนาของผ้ามันปูดขึ้นมาเวลาเรามาซ้อนเกยกันตรงเนี้ยตรงนี้มันจะโดนดันออกมาจะเป็นปม นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ตรงนี้อ่ะครูทำให้ดูแล้วกันทำให้ดูว่ามันจะน่าเกลียดขนาดไหนสมมติอันนี้เราเอา3เซนเต็มเลยเนี่ย3เซนเต็ม มันก็จะพับแบบนี้ใช่ไหมอีนี้อีก3เซนเต็ม เนี่ย ตรงนี้มันหนาเวลาที่เราเย็บกลับเข้าไปตรงเนี้ยมันจะบวม เนี่ยตรงนี้มันจะบวมเวลาเรายัดไปในเนี้ยมันจะไม่สวยเนี่ยเดี๋ยวครูยัดให้ดู เราเอาเต็มกับเต็มมายัดเนี่ยมันจะหนา เนี่ยเพราะตรงเนี้ยมันพอดี3ใช่ไหมเนี่ยเธอเวลาเธอยัดเย็บเนี่ยมันจะเหลืออย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยปัญหาของคนที่ไม่รู้เทคนิคมันว่าอ้าวครูเนี่ยเวลาหนูยัดออกมานะตรงนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยย่น ก็ต้องย่นเพราะว่าความหนาของผ้ามันมีใช่ไหมตรงนี้คือมันพอดี3เซน พอเธอพับไอ้นี่3ข้างใน3ล้นและความหนาของผ้าตรงนี้เกือบ3มิล3บวก3เป็น6มิลตรงนี้มันจะย่นเกือบ6มิลมันจะไปสวยได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขก็คือ ด้านในตรงนี้ ด้านในคือตัวซ้าย ตัวที่ไม่ได้ทับเราวัดออกมาแค่2เซนครึ่งเห็นไหม ตัดมันเลยให้มันเหลือแค่2เซนครึ่งถูกไหมคะไม่ให้มันถึง3เซนวัดเลย2เซนครึ่งวัดมันไป วัดมันไป แล้วก็ขีดเส้น คราวนี้ไอ้2 เซนครึ่งเนี้ยนะเราก็วัดออกไปอีก2 เซนครึ่งเพราะว่าเราไว้พับไง อันนี้เราพับไป1 ที นี่1 ที2 เซนครึ่ง รีด
อันนี้คือด้านที่เราจะทำอะครับ
ด้านที่เราอยู่ด้านใน ด้านที่เราจะติดกระดุมตัวนี้เป็นด้านที่เราจะติดกระดุมตัวนี้เป็นด้านแซกกระดุม เราพับไปปุ๊บรีด รีดพอรีดเสร็จตรงนี้เนี่ยที่เราจะต้องพับอันนี้ให้หายเข้าไปให้หมด เห็นปะ แต่คราวนี้เทคนิคอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง เวลาเราพับเนี่ยเราอย่าไปปิดหมดเราต้องให้มันพับปิดที่เส้นเย็บ ปิดที่เส้นเย็บเพื่อเวลาเราเย็บลงร่องเนี่ยเวลาเราเย็บลงร่องเนี่ยมันจะได้ติดกับผ้า เราปิดไปปิดไปเนี่ยให้มันเหลื่อม เหลื่อมปุ๊บ พอเหลื่อมปุ๊บเห็นไหมเนี่ยเหลื่อมแบบเนี้ยเนี่ยเหลื่อมแบบเนี้ยเนี่ยเหลื่อมแบบเนี้ยเนี่ย พอเราเย็บลงร่องปุ๊บเนี่ยผ้าข้างหลังมันก็จะติดด้วย แต่ถ้าเราวางพอดีปุ๊บเนี่ยเวลาเราเย็บปุ๊บเนี่ยผ้าข้างหลังมันจะไม่ติด มันจะเป็นปัญหาแล้วนะคะคราวนี้คนที่ยังไม่เก่งก็รีดให้ดีๆแล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อน1 ที เราเย็บลงร่องแต่ถ้าคนเย็บเก่งบอกครูขาหนูอยากจะเย็บโชว์บนก็เย็บได้ด้านบนตรงนี้เราสามารถ บางคนกลัวไงกลัวไม่ติดข้างล่าง จะเย็บโชว์กินมาตรงนี้ก็ได้เล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะแล้วแต่คุณครู ชอบแบบเย็บฝังลงไปมันดูแบบมีฝีมือดิ อันนี้ไม่เกี่ยงนะแล้วแต่เรานะอันนี้เย็บทับไปก่อนแล้วนี้เราก็เวลาการที่จะเย็บให้ลงร่องไม่ว่าจะเป็นการกุ้นหรือการเย็บโปโลเนี่ยเราจะต้องแหวกมันนิดนึง ดึงอ่ะถ้าเกิดไม่ดึงอ่ะยังไงมันก็ไม่ลงหรอกร่องอ่ะเนี่ยเราดึงเห็นป่ะครูเย็บไปครูดึงเพื่อให้มันลงร่องเนี่ยเห็นไหม ถ้าเธอไม่ดึงมันไม่มีทางลงหรอกไอ้ร่องเนี่ย เนี่ยป่ะเนี่ย เนี่ยอ่านนะไม่ได้ดึงเลยนิดเดียวเนี่ย ดึงมันแล้วก็ย้ำมันก็เสร็จ มาเนี่ยไม่ได้ดึงนิดเดียวนะ ถ้าเราดึงสม่ำเสมอเนี่ยมันจะลงร่องเห็นป่ะมันจะไม่โผล่ขึ้นมา อันนี้แวบไปนิดนึงเพราะโมแต่ไปดูข้างล่าง
<laughs> หรือถ้ารีดก็จะง่ายกว่า
ถ้ารีดก็จะง่ายกว่าอันนี้ต้องรีดนะ อันนี้สมมุติไป แต่เราต้องไปรีดนะ คราวนี้พอมาด้านนี้ อันนี้คือด้านในเสร็จไปละคราวนี้มาดูด้านนอกด้านนอกครูบอกแล้วว่าเรารีด3 เซน ก็คือขีดเหมือนเดิม3 เซน ขีดไป3 เซนแต่ถามคุณครูเลยนะคุณครูก็จะเอาแค่ 2.8 คุณครูไม่เอาถึง3 เซนหรอกเพราะว่าผ้ามันมีความหนาเดี๋ยวเวลาเราทำแล้วปากมันจะไม่สวย ขีดแล้วก็พับไป พับแล้วก็รีดถ้ามีเวลาก็ไปรีดดีกว่า เนี่ย พอรีดเสร็จก็เหมือนเดิมตัวนี้เหมือนกันพอรีดเสร็จตรงนี้นะ ก็พับไปให้หมด ให้มันเหลือกินผ้านิดนึง ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะพอเราเสร็จปุ๊บนี่ไง อันนี้เราขึ้นมา อันนี้เราดันกลับไปข้างในนี่ตรงนี้นะ พับกลับไป นี่กลับไป เนี่ยเห็นป่ะตรงนี้มันก็จะไม่เหลือถ้าเราดึงดีๆมันก็จะพอดีกัน เห็นป่ะตรงนี้มันก็จะไม่เหลือมันก็จะพอดีเห็นป่ะเนี่ย มันก็จะพอดีตรงนี้คราวนี้ด้านในเนี่ยเราก็เย็บได้เลยเนี่ยเราจับเนี่ยด้านในเนี่ย เราก็เย็บให้มันเป็นเส้นตรงเนี่ยเย็บตัดตรงเนี้ยเนี่ยเย็บตัดตรงเนี้ยนะคะ เนี่ย เย็บตัด มันจะง่าย ถ้าไม่งั้นเราจะทำยาก อย่าเย็บเลยนะต้องเย็บให้มันพอดีกับเส้นมัน อ่ะคราวนี้ไอ้ตรงนี้มันจะใหญ่ๆแบบเนี้ย เราก็ตัดทิ้งไปเนี่ยตัดให้มันพอดี
เดี๋ยวขอดูเส้นแป๊บนึงครับครู
อันนี้เส้น เนี่ยย้ำ อย่าให้ไปกินเลยนะเห็นไหมมันจะต้องไม่ย่นนะแล้วก็เย็บจากเนี้ยไปถึงเนี้ย อ่ะคราวนี้ตรงนี้เราก็ตัด ตัดออกไปถ้าบางคนเนี่ยอย่างด้านในเนี่ยมันหนาด้านในมันหนาเราก็ตัดด้านในทิ้ง เนี่ยเราก็เล็ม ด้านในทิ้งไป เนี่ยเล็มด้านในทิ้งไป มันจะได้ไม่หนาแล้วตรงนี้เราก็ไปโผง
โค้งหรือซิกแซกก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้หมดหรือจริงๆอ่ะไม่ต้องโผงไม่ต้องซิกแซกนะเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็เอาผ้ากาวแปะไปทีนึงเนี่ยผ้ากาวแปะลงไปเลย เนี่ยแปะลงไป เนี่ยก็ได้ละผ้ากาวแปะอ่ะคราวนี้มาดูด้านนอกนะมันก็จะเป็นแบบเนี้ยตรงนี้มันก็จะไม่เป็นแบบย่นๆนะคะอ่ะ คราวนี้ เหลือเย็บตรงนี้ที่เราจะต้องเย็บตรงนี้แล้วมาอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เย็บ จับมาอย่างนี้แล้วก็เย็บ หรือจะเย็บกินด้านบนก็แล้วแต่เรานะเราเย็บไปเหมือนเดิมอย่าลืมเนี่ยคอยดึงตรงนี้ให้มันลงรู ถ้าเราไม่ดึงปุ๊บเนี่ยมันจะเย็บไปติด ผ้าด้านบน แต่คราวนี้ตรงนี้เราเย็บล็อกก็จริงแต่ว่า อย่างเงี้ยเนี่ยดีขึ้นเลยนะเราเย็บล็อกตรงนี้ก็จริงแต่ตรงนี้ด้านในเนี่ยเราจะไม่ให้มันเปิดแบบนี้หรอก เขาก็จะมีวิธีการเย็บปิดตรงเนี้ย บางคนก็ชอบแบบนี้ก็แบบนี้ไปได้เลยแต่ถ้าบางคนไม่ชอบนะก็เย็บตรงนี้ปิดเนี่ยเหมือนที่เราเคยเห็นเขาเย็บกันเนี่ย เย็บตรงเนี้ย นะเย็บนี่มานี่ขึ้นมานี่นิดนึงเนี่ยเย็บเนี่ยเย็บตัดไปนะคะเย็บตัด เดี๋ยวครูเย็บให้ดู ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ได้ บางคนเขาก็ไม่เย็บนะแล้วแต่เราจะชอบหรือเราจะไม่ชอบ แต่กูเห็นบางคนเขาชอบเย็บกันแล้วก็เย็บตามเข้าไปบ้าง เนี่ยบางคนเขาก็เย็บนะ แต่บางคนเขาก็ไม่เย็บก็แล้วแต่ ก็เป็นแบบนี้ก็คือการล็อกเอาไว้ไง ล็อกไม่ให้มันเปิดสุด ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะตัดให้มันเล็กแล้วก็ผ้ากาวแปะหรือจะโพ้งหรือจะ แซกอะไรก็แล้วแต่ได้หมดอ่ะเห็นไหมว่าตรงเนี้ยคอมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราจะไปเข้าปกฮาวายหรือปกเชิ้ตอะไรตรงเนี้ยมันก็จะได้ตัดออกไปได้แบบเนี้ยถ้าเราไม่เผื่อไว้อะมันจะคอมันจะไม่พอดี เนี่ยมันก็จะตัดออกไปทีหลัง นะคะก็เป็นแบบนี้อันนี้คือเราไว้เจาะกระดุมเจาะกระดุม เจาะกระดุม นี่ก็คือเจาะรังดุม ด้านในก็ไว้ติดกระดุมก็จะเป็นแบบนี้เปิดออกมา เจาะกระดุมแล้วก็ติดกระดุมแบบนี้